สี่ เคล็ดลับเที่ยวยังไงให้ห่างไกลโรคภูมิแพ้ จะมีอะไรบ้างตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เลือกช่วงเวลาในการเดินทาง การเลือกช่วงเวลาโดยเฉพาะการเดินทางด้วยรถยนต์ก็ช่วยได้นะคะ แนะนำให้เดินทางช่วงเช้ามืด หรือในเวลากลางคืน เพราะเป็นช่วงที่อากาศสดชื่น มีมลพิษน้อย และยังเป็นการหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด ช่วยลดระยะเวลาที่ต้องใช้บนท้องถนนได้อีกด้วย ก่อนออกเดินทาง ควรตรวจสอบระบบปรับอากาศในรถยนต์ ให้เป็นระบบป้องกันการไหลเวียนของอากาศภายนอกเข้ามาภายใน เพื่อลดการสัมผัสกับฝุ่นละออง และสารก่อภูมิแพ้ในอากาศชนิดต่างๆได้ พกยาติดตัวไว้อยู่เสมอ ถึงแม้ว่าจะระวังตัวเองดีแล้ว แต่คุณก็อาจจะหนีโรคภูมิแพ้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการพกยาแก้แพ้ติดตัวไว้เสมอ จะช่วยบรรเทาอาการที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที และช่วยให้ทริปของคุณราบรื่นไม่หมดสนุกเพราะโรคภูมิแพ้อย่างแน่นอน เลือกสถานที่ให้เหมาะสม การเลือกที่พักก็ช่วยลดโอกาสในการเกิดภูมิแพ้ได้ อย่างบริเวณที่มีแหล่งน้ำ เช่นทะเล น้ำตก หรือเขื่อน จะช่วยลดโอกาสในการสัมผัสกับละอองเกสรและมลภาวะต่างๆ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่บริเวณใกล้เคียงด้วย แนะนำให้พกหมอนกันไรฝุ่น หรือเลือกเข้าพักในโรงแรมที่มีบริการพิเศษสำหรับผู้ป่วยภูมิแพ้ ก็จะช่วยให้โรคภูมิแพ้ไม่มาทำลายทริปสนุกๆของคุณได้ ระวังสารก่อภูมิแพ้บนเครื่องบิน ถึงจะเดินทางโดยเครื่องบิน ก็ต้องระวังเรื่องสารก่อภูมิแพ้ โดยเฉพาะไฟลต์ยาวๆ ที่อาจจะทำให้คุณหมดสนุกก่อนจะถึงที่หมายได้ ไม่ว่าจะเป็นไรฝุ่น สปอร์ของเชื้อรา ละอองเกสร สามารถติดอยู่บนเสื้อผ้า รองเท้า ผม และกระเป๋าเดินทางของผู้อื่นได้ แนะนำให้ทำความสะอาดบริเวณถาดวางของ ที่พักแขน และบริเวณหน้าต่าง จะช่วยลดโอกาสในการสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ได้ค่ะ คัดจมูกคิดถึง Nasol Spray กล่องสีเขียวแดง มีตัวยานาฟาโซลินไฮโดรคลอไรด์สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป